อย่างที่ทางพี่น้องสื่อมวลชนพอทราบแล้วนะครับการ ตรวจของสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับไม่ใช่ของสุวรรณภูมิทุกที่ในท่าในของทอทเนี่ยนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนที่เป็น hand carry ขึ้นไปนะครับพวกเราก็เคยขึ้นเครื่องบินก็จะทราบว่าเราต้องผ่าน ตัวซุ้มๆนะครับแล้วก็ถอดรองเท้าถอดกระเป๋าเอากระเป๋าวางผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะครับท่านผอ.สุวรรณภูมิได้ชี้แจงไปวันก่อนแล้วว่าเรามีภาพกล้องวงจรปิดว่าท่านคำรณวิทย์เนี่ยได้ผ่านกระบวนการตามปกตินะครับแล้วก็ตัวภาพเอ็กซเรย์เนี่ยก็ได้พบว่ากระเป๋าของท่านเนี่ยไม่ได้มีปืนนะอันนั้นคือส่วนของ hand carry นะครับผมต้องเรียนเน้นย้ำว่าส่วนดังกล่าวเนี่ยใช้ตรวจเหล็กกับใช้ตาดูนะครับซึ่งจะแตกต่างกับกระเป๋าที่โหลดขึ้นลงใต้ท้องเครื่องนะครับกระเป๋าที่โหลดลงใต้ท้องเครื่องเนี่ยตรวจ วัตถุระเบิด ไม่ได้ตรวจอาวุธ นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานทั่วโลกนะครับก็เป็นการตรวจวัตถุระเบิดเพราะฉะนั้นถ้าพกมีด ปอกผลไม้นะฮะอยู่ใต้ท้องเครื่องเนี่ยนะเราถือว่า ผู้ก่อการร้ายไม่สามารถจากห้องผู้โดยสารเนี่ยลงไปใต้ท้องเครื่องเอามาจี้ pilot หรือว่านักบินได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่ตรวจคือตัววัตถุระเบิดนะครับการตรวจดังกล่าวได้ certify โดย TSA นะครับของอเมริกามา certify ทุกปีนะครับแล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่า CTX ของเราเนี่ยไม่บกพร่องเพราะว่าของเรามีอยู่ 26 เครื่องตรวจทุกเช้า นะครับมีกระเป๋าเนี่ย test run ทุกเช้าเพื่อให้มั่นใจว่าแต่ละเช้าที่เรากำลังจะ operate เนี่ยนะครับ มันใช้ได้นะครับเมื่อเช้าก็ได้ร่วมกับทางบพ.ได้ลงไปดูพื้นที่มุดลงไปข้างล่างนะครับนี่เพิ่งขึ้นมานะครับเหงื่อยังติดอยู่เลย
มันมี error เยอะไหมคะ
อย่าเรียกว่า error ครับคือ100ใบเนี่ยจะมี20ใบที่ detect เจอวัตถุ ที่สงสัยจะเจอวัตถุระเบิด ใน20ใบเนี่ยจะมี3ใบ นะฮะที่จะต้องเข้า process สุดท้ายที่ต้องไปสกรีนกันอย่างเข้มข้นนะครับแต่ใน3ใบนี้ก็ไม่เจอสักใบในอดีตนะครับว่าเป็นระเบิด
เล็ดลอดไหมหมายความว่า ไม่ไม่
ครับ คราวนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเราตรวจที่วัตถุระเบิดเราไม่ได้ตรวจที่อาวุธนะครับหลายท่านก็ต้องเรียนว่าบางทีต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับไปทำความเข้าใจว่าสับสนว่าทีมกรรไกรตัดเล็บเนี่ยขึ้นไปได้ทำไมปืนขึ้นทำไมปืนน่ะรอดไปได้กรรไกรตัดเล็บนี่คือผ่านช่องทาง hand carry ซึ่งใช้ตาคนดูถ้ากรรไกรตัดเล็บไปอยู่ใต้ท้องเครื่องก็ขึ้นไม่ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ
ถามนิดนึงกฎหมายในต่างประเทศเรื่องการเอาปืนเนี่ยหลายๆประเทศเข้มงวดมากและมีกฎระเบียบเยอะอย่างนี้หมายความว่าไปใต้ท้องได้เนี่ยมันจะถือเป็นความบกพร่องจาก airport
อันนี้ถ้าบกพร่องคงต้องเรียนว่าบกพร่องทั่วโลกเพราะว่าระบบดังกล่าวเนี่ยเป็นระบบที่ใช้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจรูปร่างวัต อาวุธได้นะครับถ้าตรวจได้ก็ต้องตั้งโปรแกรมอาวุธก็เปลี่ยนรูปร่างทีก็ต้องตั้งโปรแกรมใหม่นะครับซึ่งในปัจจุบันยัง
เราต้องปรับพัฒนาให้ทันเทคโนโลยีไหมอย่างเญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้มเรื่องอาวุธปืนมีดดาบมากเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดจากเราไปมันก็จะเสียก่อน
ครับ เคสญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้ operate โดยเจ้าหน้าที่นะครับบริษัท ที่ทำ CTX เนี่ยบริษัทเดียวกับที่ทอทนะฮะมาตรฐานจะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับตัวเครื่อง process procedure ต่างๆนะครับมาจากบริษัทที่ operate ให้กับทอทเหมือนกันทุกประการครับผมเพราะฉะนั้น
เราเครื่องไม่เจอ
ยัง
ไม่เจอเพราะขาเข้าก็ไม่เจอ
หมายถึงญี่ปุ่น
ครับ
แต่ว่าพอดีเขาถือขึ้นเครื่อง
ต้องรอ
คือตอนไปมันอยู่ใต้ท้อง
ให้เราตำรวจ
ต้องรอทางท่านรอทางญี่ปุ่นเขาสืบนะครับแต่ว่าทางเทคโนโลยีและผู้ประกอบการที่เนี่ยที่ operate อยู่แหละยืนยันว่าเทคโนโลยีเดียวกันแล้วใช้ process เดียวกันนะครับ
แล้วผู้ประกอบการของเราเนี่ยทุกวันนะครับ มา sampling ตรวจทุกวันเลยนะครับทุกวัน
เครื่อง
แล้วก็ มี ส่วนที่มีกระเป๋าที่มีระเบิดด้วยก็มีการทดลองมีการ run ตลอดนะครับทุกวัน
ถามนิดนึงเวลาทดลองเนี่ยจะมีค่าความคลาดเคลื่อนที่มัน miss ที่มันตรวจไม่เจอเนี่ยน้อยไปมันมีไหมหรือว่าเราเป๊ะเลย
เป๊ะ
เจอ
100%
เป๊ะเป๊ะครับมีกราฟมีอะไรชัดเจน
ตลอดเลยนะเจอตลอดเลย
100% ครับเพียงแต่ว่าเอากราฟให้ดูไม่ได้เพราะเป็นผลเรื่องของความมั่นคงครับ
ประเด็นก็
เป็นดิจิตอลครับไม่ใช่อนาล็อกนะฮะไม่ตัวตรวจนะ
ประเด็นก็คือเครื่อง CTX เนี่ยมันไม่ได้ตรวจรูปร่าง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เรียกว่าวัตถุ
สารระเบิดครับ
เป็นสารระเบิดครับหรือว่ากัมมันตรังสี
ครับ
นะครับ
หลังจากนี้เนี่ยมีการเพิ่มความเข้มงวดหรือมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ในเชิงของผู้
เหมื
operate สนามบินความมั่นใจ
อนเดิม ว่าเราผมว่าเราทำเหมือนเดิมนะครับโดยมาตรฐานเดิมตลอดนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ก็เป็นมาตรฐานของ ICAO นะครับอยู่แล้วนะครับ
เราควรจะต้องเพิ่มเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ตัวที่จะมาดูตัวอาวุธหรืออะไรต่างๆควรจะเพิ่มไหมคะแม้ว่าจะ
ครับ ตัวนี้ ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องนะครับมติบอร์ด นะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็ให้มีการศึกษา เรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องสแกนวัตถุระเบิดนะครับถ้าไปพลิกดูมติบอร์ดนะครับของเดือนก่อนหน้านะครับก่อนที่เกิดปัญหาท่านคำรณวิทย์เนี่ยนะครับทางบอร์ดให้มีมติในการศึกษาเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะ
หมายถึงก็มีแผนจะปรับปรุงในตัว
ครับ
CTX อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับซึ่งมติดังกล่าวนี้ก่อนจะเกิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะครับ